สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ แนวทางที่เรารอคอยก็มาแล้วค่ะ อันเป็นของแม่เหวยเนาะค่ะเนาะค่ะ ของแม่เหวยเพิ่นได้5กับ6เด้อค่ะเด้อค่ะ ไปหาจับคู่ใส่เอา แต่วรรณ CHANNEL ยังสิจับคู่ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกค่ะ ยังบ่ทันได้จับก็เลยเอาเลขหลักมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งซะก่อนเพื่อท่านผู้ชมมีเลขในใจไปจับเองค่ะ ไปหาจับคู่ใส่เองค่ะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เพิ่นให้5กับ6งวดนี้อันแม่เหวยค่ะ ค่ะ ไปถ้าท่านผู้ชม FC ทั้งหลายมีเลขในใจหรือจั่งใดก็มาจับคู่ใส่กันกับของแม่เหวยก็ได้ค่ะ เพิ่นให้5กับ6มางวดนี้ค่ะ ค่ะมาจับคู่ใส่กันก็ได้ค่ะ เพื่อเรามีเลขในใจเนาะค่ะเนาะถ้าท่านผู้ชม FC มีเลขในใจเราก็จับใส่ก็ได้ค่ะ เอาทางต่อไปจ้า อันนี้ของพ่อทูนค่ะพ่อทูนให้9กับ6ค่ะพ่อทูนนี่ก็หาคู่ใส่เอาเด้อค่ะ เด้อค่ะ ค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเข้าอยู่ค่ะพ่อทูนก็ดีเพิ่นมาอยู่ค่ะ ค่ะก็เลยบ่ได้นำมาเสนอให้ท่านผู้ชม FC ได้เบิ่งได้ชมกันงวดนี้ก็เลยนำมาเพื่อเอาไปเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม FC ทั้งหลายเฮามีเลขในใจอยู่แล้ว หรือว่าจั่งใดเฮาก็มาจับคู่ใส่กันกับของเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะ เอามาเปรียบเทียบใส่กันค่ะ จับคู่คันบ่มักจับเขาก็วิ่งไปเลยค่ะเนาะค่ะ วิ่งไปเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่เฮา FC ทั้งหลายท่านผู้ชมค่ะ ทุกๆคนทั้งหลายค่ะ ที่เขามาเบิ่งช่องวรรณ CHANNEL ค่ะแนวทางต่อไปค่ะ อันนี้เป็นของพ่อจงค่ะ พ่อจงเพิ่นให้7กับ9ค่ะ ก็ไปหาคู่ใส่เอาค่ะ เพิ่นให้เลขหลักมาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ จับคู่ใส่เอาท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ คุณพ่อคุณแม่เฮาทุกๆคนที่เขามาชมนี่ล่ะค่ะวรรณ CHANNEL เอาแนวทางมาวางให้ท่านผู้ชม FC ได้เบิ่งได้ชมกันค่ะก็ไปเปรียบเทียบใส่กันหลายๆสำนักหลายๆแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะหรือท่านผู้ชมพ่อคุณแม่เฮามีเลขในใจอยู่แล้วเฮาก็มาจับใส่กับของเพิ่นก็ได้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้เป็นหลักมาแล้วค่ะเนาะค่ะ ค่ะล่างบนละของเพิ่นก็ดีค่ะ ค่ะ แนวทางต่อไปเลยค่ะ แนวทางต่อไปค่ะ แนวทางต่อไปอันนี้เป็นของแม่วิทย์ค่ะ ของแม่วิทย์ค่ะ ล็อกเพิ่นเลขล็อกเพิ่นยังบ่มาค่ะแม่วิทย์เดี๋ยวถ้าเพิ่นมาแล้วจะเอาลงให้คุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งเนาะเลขล็อกแม่วิทย์เนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นมีล็อกของเพิ่นอยู่ค่ะ อันนี้เพิ่นให้เลขหลักมาซะก่อนค่ะเฮาเอาไปเบิ่งไปแนมเบิ่งเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่เฮา FC ทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ ค่ะ ค่ะไปจับคู่กันเบิ่งค่ะ วรรณ CHANNEL ก็ยังบ่ได้จับคู่มาวางให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งค่ะ ก็เอา มาวาง สองตัวนี้ก่อนนะคะเนาะค่ะให้เพื่อคุณพ่อคุณแม่เฮาไปจับใจเองค่ะ ไปจับกันเองค่ะกันมีเลขในใจแล้วก็เอามาประกบกันก็ของเพิ่นก็ได้ค่ะถึงล่างถึงบนนั่นแหละเข้า แล้วค่ะจ้ะ ค่ะ คุณแม่วิทย์ก็ได้ค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าอยู่ค่ะก็บ่ได้นำมาเสนอให้คุณพ่อคุณแม่เฮาได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะค่ะรอเลขล็อกของแม่วิทย์เด้อค่ะเด้อค่ะ รอเลขล็อกของแม่วิทย์ค่ะ เดี๋ยวพอพะเยาเข้ายังมาบ่ถึงค่ะนี่จะมาครบแล้วค่ะค่ะ พ่อคุณแม่เฮาพิจารณาเบิ่งเอาค่ะ ไปจับคู่จัดกันเอาค่ะ เฮาบ่จับเฮาก็วิ่งก็จวดก็ได้เนาะค่ะเนาะ สิวิ่งสิลูดก็บ่เป็นหยังค่ะก็วิ่งก็ลูดได้คือกันคุณพ่อคุณแม่เฮา FC ทั้งหลายค่ะ ค่ะ อันแนวทางต่อไปจ้า อันนี้เป็นท้ายของแม่แขกค่ะงวดที่แล้วเพิ่นหลุดค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะแต่ละแนวทางแต่ละสำนักค่ะ ก็เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะค่ะเนาะก็บ่แม่นว่าเขาจะเสมอไปหลุดเสมอไปเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังค่ะวันนี้เฮาก็มาตามต่อเนาะค่ะเนาะอันท้ายของแม่แขกเนาะค่ะค่ะเพิ่นให้1กับ3กับ7ค่ะ026ค่ะท้ายของเพิ่นค่ะ ค่ะ บางที่ก็มาเป็นหลักสิบคือกันเด้อค่ะก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะเป็นให้มาส่วนมากจะเป็นหลักท้ายละท่องหลายค่ะ คุณพ่อคุณแม่เฮาท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะเอาไป ท่านผู้ชมได้ ตัวใดมากก็คือมาจับคู่ใส่ก็ได้ของอัน ท้ายแม่แขกนี่ค่ะ ค่ะเอาไปจับคู่ประกบกันก็ได้ค่ะก็บ่เป็นหยังเพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เฮาทุกๆคนที่เข้ามาชมช่องวรรณ CHANNEL ค่ะ ค่ะ มาปุ๊บมาวางปั๊บเลยค่ะมื้อนี้ค่ะจะบ่รอช้าเลยค่ะ วางให้คุณพ่อคุณแม่เฮาไปพิจารณาไปไตร่ตรอง ใกล้เลยค่ะใกล้เข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ใกล้มื้อหวยจะออกแล้วรัฐบาลไทยจะออกแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่เฮา FC ทั้งหลายค่ะ ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม FC ทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เฮาแคปหน้าจอไว้กับพิจารณาเบิ่งค่ะเอาไปเปรียบเทียบหลายๆแนวทางกับคุณพ่อคุณแม่เฮามีเลขในใจอยู่แล้วเฮาสิวิ่งสิรูดเฮาก็บ่เป็นหยังเฮาก็วิ่งก็รูดได้เนาะค่ะเนาะค่ะ ไปวิ่งไปรูดก็ได้ หรือว่ามาจับคู่ประกบกันเจ้าของเพิ่นก็ได้ที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะค่ะ วรรณ CHANNEL ก็นำแนวทางมาวางคุณพ่อคุณแม่เฮาเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ไปประกบกันเบิ่งค่ะ แคปหน้าจอไว้แล้วคลิปต่อไปวรรณ CHANNEL จะจับคู่มา วางให้คุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งกันค่ะ จับคู่นี่แหละค่ะ ค่ะ จับคู่แต่ก็รอเลขแม่วิทย์เลขล็อกเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นให้มายังบ่เต็มเลยค่ะค่ะ เหลือของพ่อพะเยาค่ะเหลือของพ่อพะเยาผู้เดียวค่ะค่ะ นี่ก็มาครบไปแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อให้ช่องวรรณ CHANNEL เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เฮาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้เด้อท่านผู้ชม FC ทั้งหลายค่ะ เวลาวรรณ CHANNEL แนวทางมาวางก็จะ เตือนคุณพ่อคุณแม่เห็นเนาะค่ะเนาะค่ะ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนค่ะค่ะ ให้ท่านผู้ชมเฮามีโชคมีดวงไปนำกันเนาะค่ะเนาะในช่องวรรณ CHANNEL เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็จับคู่แล้วก็ไปจับจองสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่เฮา FC ทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ ค่ะ เอาขอจบคลิปไว้แค่นี้จ้าตามต่อคลิปหน้าค่ะเจอกันคลิปหน้าจับคู่มาวางให้ ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้แนมกันเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ